เฮดนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Silent House กันนะครับ
กระซิบทำบ้านผีสิงใช่ไหม
อ้าว พี่ชื่อ Detective ชื่อที่เนาะ
อืม
อุ้ย อุ้ย แต่ทุ่
สบายสบาย
โอ้แค่นี้ยังสะดุ้ง เดี๋ยวนะเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อะไรนี่
ทูบ
เฮ้ย
รูปเจ้าของบ้านหรือเปล่า อืม มีแผ่นเสียง
แล้วก็เปิด กดผิด เปิดยังไงอ่ะ อุ้ย
ฟังเสียงไหม
อุ้ย
หันดูข้างหลังดิอาจจะมีคนมาอยู่
บรรยากาศร้อนมากเลย
อุ้ย เอ้ยเพิ่งเห็น อะไรนี่
อะไร
แฮนเดิล ทำไมลูกมันหน้าตางี้
โดนเลือดหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ยอะไรนี่ โอ้ยเสียงรถไฟเฮ้ยอัดคลิปอยู่เฮ้ย
ตัดก็ได้ตัด
อุ้ย
เฮ้ย
มันบอกว่ามันสนุก สนุกกับการแกล้งคนปิดปิด เฮ้ย
ช่องอันนั้นคือช่อง
ได้ปะ นี่การโกง
111
การโกงที่ดูไม่ได้ อ่ะ มันคืออะไรวะ อ๋อมันเป็นรหัสตู้เซฟ
อ๋อ
มันคืออะไร
มันต้องนำเกาะ
หรือมันต้องเป็นอันเดียวกันวะ
เออ
มันก็ยังก๊อกทุกอันนี่ แล้วอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเฮ้ย ไม่เป็นไรไปที่อื่น
น่ากลัววันที่17เอกสารนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับรหัสก็ได้
โฟโต้อัลบั้ม ให้รูปหาย
รูปนี้หรือเปล่า
มิสเตอร์จิงเกา โอ้
จริง อุ๊ยโอ้โห หัวสั้น
อุ้ย มีกระดาษอยู่บนกระดานแล้วมันบอกให้โดเนทมันจะเอาตังค์
เฮ้ย มันบอกว่ามันต้องเติมเหรอ
ไม่มันให้เติมมันจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ ทีวีที่17เดือนสิงหาคม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วันอาทิตย์ที่17เดือนสิงหา
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นวันที่เรามาที่ในนี่
ก็วันนี้เลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย เอาใหม่นะ เดี๋ยววันนี้ เมื่อกี้มีหัวอะไรออกมาไม่รู้ โอ้
กลับไปใหม่ดิมองไม่เห็น มันจะวนปะ
อ๋อจุดธูป
อ๋อจุดรูป
แล้วไงต่อ อันนี้ปะ
ต้องหาไฟแช็กปะ น่ากลัว บรรยากาศก็มืดไปหมด แถมเรายัง
4 นาทีละ ได้แค่นี้ อะไรดีนะปิดทัน อีกแล้วนะ เห็นไหม
น่ากลัว
รู้ว่าเปิดให้แสงเข้ามาก็ได้นะ
ไม่ต้อง มันก็แค่เกมนี่กลัวอะไร
หัวคู่
ฟังเสียงไหม
ไอ้ที่ออกมาจากไอเตนั้นอาจจะเป็นรหัสตู้เซฟก็ได้
เฮ้ยเหมือนตรงนี้เปิดได้แต่ไม่ใช่
น่ากลัว
ไม่ใช่วะ อ๋อพี่รู้ละ
อย่า
6184แต่ไม่ใช่
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงที่เปิดเมื่อกี้ไง840 Handle Fragment เฮ้ยมันอันเดียวกันดิ
เออว่ะ
6484 6 4 8แล้วก็4
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยน่ากลัว
คลิปนี้จะอัดกี่นาทีดิ
1 ชั่วโมงไปเลย
กดดิ
ขี้เกียจตัด โอ้ห้องล็อกอีก
ขอทำมั่งดิ
ไม่ ไอ้นี่มันต้องเคาะไปเรื่อยๆว่ะมันถึงจะออกมา
อะไรอะ
เนี่ยแจกัน
อะไรออกอ่ะ
กุญแจ
กุญแจอยู่ในใจกันเหรอ
ไม่รู้ เอ๊ะ แล้วเก็บไม่ได้อะ
ก็มีอยู่แล้วไหมอะ
ไม่มีที่
แล้วทำไมตรงนี้หายอะ
อะไรอ่ะ
กระดาษที่เก็บมาจากตรงนั้น
โอ้ว่ะ
แล้วทำไมตรงนี้ยังอยู่
มันอาจจะหล่น
เอารหัสหาย มันต้องหาให้เจอหมดก่อนอ่ะ อุ้ย
ต้องหากุญแจปะ
นี่ไงเฮนเดิลนี่ แล้วนี่ทำอะไร
อ๋อส่องผีอ่ะ
โฆษณาเกม เกมดีว่ะ
เฮ้ยเลือดอะไรอ่ะ
ทำไมเสียงหาย
จบแล้วไหม
มันต้องใช้อันนี้สองที่ไหน
แล้วพี่กิ่งจะเปิดทำไม
เฮ้ยทำไมมันเสียงสองเสียงอ่ะ
เอ้ย เมื่อกี้รู้สึกเหมือนอันนี้ขยับ
เดี๋ยวไม่ได้อาบน้ำแน่เลย
ไม่เป็นไรน้องอาบกับพี่แอนก็ได้
โอ้
น้องอาบกับพี่แอนทุกวันน้องพี่แอนเนาะ
เฮ้ย
มันต้องหาสัญลักษณ์ พี่แป้งเคยมาเล่นละ
พี่แป้งกรี๊ดเลย
ตอนที่ไอ้นั้นโผล่ออกมาพี่แป้งกิน
อย่าพูดดิเดี๋ยวโดนลบคลิป มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะ
ออกเลยไม่ต้องเล่น
ปิดคลิปเลยไหม
ไม่ต้องเล่นแม่งเลย
ไม่เอาดีกว่าเล่นให้ครบ10 นาที ก่อน
ไม่กี่นาทีละ
ทำไมทีวีพัง
พัง
ช่องหนึ่ง
ทั้ง10
ไม่มีไฟล์เสีย เอา แล้วกดเลขหนึ่งทำไมมันเป็นช่อง10อ่ะ
ปั๊บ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 
เอ้ย
อยู่
คุณ
ฮะ กำลังเหรอ
อุ้ย สัส
อย่าสมัย
มึงคงสนุกไปคนเดียวมั้งไอ้แก่ ไอ้ที่นี่สนุกอยู่คนเดียว
เฮ้ยอย่าไปด่า
มันก็แค่เกมไอ้ นี่ก็กลัวอะไรนักหนาวะ
แต่เขาบอกว่าไอ้นู้นมีจริงอะ
หื
แต่เขาบอกว่ามันมีจริง
แป๊บเดี๋ยวค่อยเล่าตอนจบ
ใช่ไหมสมัย
แล้วทำไมเชือกนี่เก็บไม่ได้วะ
มันเป็นเหมือนที่ทรมานคนปะ โอ้ยอยากกดดิ
เฮ้ย ออกมาอีกแล้ว
ออกมาแต่พ่อมึงอะ
เราหากุญแจไม่เจอหรือมันต้องทำอันนี้ให้ถูกวะ
หรือว่าอยู่ในตู้เซฟ อุ้ยไอ้ฟ้าเอ้ย เก่งทำไมพี่เก่งหัวถึงหัวไม่ถึงวะ
ไม่ถึง
<laughs> ต
หยิบมือ
มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะเล่นไม่ถูกนี่
ลบเถอะ
พี่เก่งแสงมาแล้ว ช่างเหอะ
เอาเลยไหม
เอาเลย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
นอนดิครับ